สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมออิงจากไพ่2ชุดนี้นะคะคือไพ่ทาโรตนี้แล้วก็ อิงจากไพ่เรนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอไม่ได้ทำนายโดยอิงดวงดาวอิงเวลาตกฟากอิงลัคนานะคะ ทีนี้มาดูท่านที่เกิดในราศีตุลช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สถานการณ์ทั่วไปตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ ท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางอยู่ได้บ่อยๆนะคะ เดินทางทั้งระยะใกล้ทั้งระยะไกลเดินไปนั่นเดินไปนี่และในการเดินทางของท่านนี้ก็นำพาไปสู่ความสุขสดชื่นและมีโชคมีลาภแห่งการเงินนะคะ อันนี้จะโดดเด่นเรื่องการเดินทางนะคะจะเดินทางทั้งในประเทศและก็อาจจะเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการเดินทางไปสู่สิ่งที่ดี ทีนี้แม่หมอจะเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานโดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงแล้วการงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่มั่นคงนะคะ ก็คือมันยังไม่ถึงขั้นว่า เติบโตได้ดั่งใจดั่งหวังเจริญรุ่งเรืองหรือว่าได้ขั้นได้ตำแหน่งไม่ใช่อย่างนั้นมันดีแบบ มั่นคงดีแบบปกติมั่นคงก็มีเกณฑ์ว่าได้ทำไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าง มีความสุขประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถามว่าได้ขั้นได้ตำแหน่งไหมช่วงเดือนนี้ยังไม่ได้ขั้นในตำแหน่งแต่ว่ามันก็ได้แค่เงินเดือนแต่มันก็มีความสุขไม่มี สิ่งใดทำให้ท่านเป็นทุกข์ในการงานเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่าง ทีนี้ว่ามาดูท่านที่ทำอาชีพส่วนตัวหรือว่าธุรกิจส่วนตัว การงานก็ดีแบบมั่นคงเหมือนกันนะคะ แต่พอสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น การงานถึงจะดี ทั้งคนที่ทำอาชีพส่วนตัวและ หน่วยงานอื่นๆ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง การงานเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะทีนี้นะคะ มันจะไม่ดีแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูเรื่องการเงินนะ การเงินนี้ถือว่าดวงชะตาดีมากเลยท่านที่เกิดราศีตุล ท่านอยู่ในเกณฑ์ที่การเงินคล่องตัวดีมากในเดือนพฤษภาคมนี้ ไม่ว่าท่านนี้ จะได้ทำงานหรือว่าไม่ได้ทำงานก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าสถานะดวงการเงินของท่านนี้มัน เหมือนดวงมันเปิดทางแสงสว่างให้กับท่าน มันคล่องตัวในการเงินนะคะ การเงินก็สะพัดมาจากช่องทางนั้นสะพัดมาจากช่องทางนี้ ท่านจะได้เป็นปลื้มในการเงินมากๆเลย แม้กระทั่งคนที่ ไม่ได้มีงานมีการทำ ก็ยังมีโชคลาภแห่งการเงินสะพัดมาสู่ตัวท่านนะคะ ก็มีคนลูกเต้าลูกหลานนำให้หรือมีคนมาช่วยเหลือด้านการเงินการทองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะ ที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อาจจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เอาเป็นว่าการงานมันไม่ค่อยแจ่มใสดีเท่าไหร่ แต่ว่า ดวงการเงินมันดีมากเลยนะคะคล่องตัวไม่ได้เป็นทุกข์แห่งการเงินทุกข์แต่การงาน ที่มาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้วก็มีทั้งดีและไม่ดี ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็น2แบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ มาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้วช่วงเดือนพฤษภานี้ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่อง ความรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าท่านยังมีความสุขมีความเพลิดเพลินในเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง แล้วการเดินทางของท่านมันก็นำพาไปสู่ความสุขสดชื่น ดังนั้นท่านก็เลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้คิดเรื่องแห่งความรักนะคะ เพราะว่าการเดินทางไปนั่นก็เป็นความรักอีกชนิดหนึ่งที่ทำให้ท่านมีความสุขนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนที่ เป็นชีวิตคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะที่เป็นครอบครัวสถาบันครอบครัวที่ดีที่มีความสุข มั่นคงดีมากๆเลยช่วงเดือนนี้ อยู่รวมกันอย่างมีความสุขทั้งลูกเต้าลูกหลานนะคะ ก็อยู่เย็นเป็นสุขและสามีภรรยาต่างก็ให้เกียรติเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันแล้ว ก็ไม่มีเรื่องราวอันใดที่จะทำให้ท่านนี้เป็นทุกข์นะคะ ต่างสามีและภรรยาต่างก็ให้ความเชื่อมั่นไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันให้เกียรติกัน ก็เลยมีความสุขกันดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ที่เรามาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าดวงดีไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายนะคะ ทีนี้มาดู เรื่อง ปัญหา ถามว่าในเดือนนี้ท่านมีปัญหาอะไรหรือไม่ ปัญหาของท่านนั้นก็คือ ท่านจะเป็นคนรู้สึกว่าคิดมาก คิดมากแล้วก็คิดมาก แล้วก็มักจะตีตนไปก่อนไข้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละ ท่านจะคิดมากเลย คิดมากในเรื่อง การงาน หรือบางคนที่เป็นคนโสดก็คิดมากเกี่ยวกับ ชีวิตคู่ แต่ส่วนมาก แต่โดยภาพรวมแล้วคนโสดก็ไม่ได้ถึงว่าคิดมากมากหรอก แต่ว่า คิดมากเพียงเล็กน้อยอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันบางคนอ่ะ คือมันคนเยอะแยะนะ เอาเป็นว่าคิดมากแค่ 1% เท่านั้นเองแหละ ทีนี้ว่านอกจากคิดเรื่องการงานแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไร เพราะว่า ปัญหาก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั่นก็คือ เรื่องการเงิน ท่านจะประสบความสำเร็จในการเงินเห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม อยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ครึ่งเดือนหลังฐานะการเงินของท่านดีมากเลย การเงินจะสะพัดมาสู่ตัวท่านดีมากๆเลยนะคะ ท่านจะได้เป็นปลื้มในการเงินดีมากๆเลยช่วงนั้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าแม่หมอก็จะขอจบการทำนายไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการทำนายนี้ดูเป็นภาพรวมไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าดูเป็นภาพรวมก็ มีความแม่นยำถึง 80% ได้นะคะ ทีนี้ถ้าใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวง ของเราโดยตรงแต่เพียงผู้เดียวแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน เพราะว่ามันจะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน แม่หมอจะเอาวันเดือนปีของท่านนี้ มารวมในไพ่นะคะ แล้วท่านก็จะสามารถมี พลังจิตพิเศษมีซิกเซนเลือกไพ่ใบที่เป็นจริงเป็นดวงชะตาของท่านโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว แล้วความแม่นยำก็จะ เกิดขึ้นยิ่งนักนะคะ หรือหากแม้นว่า ใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ และให้ LINE ID มา ให้ท่านนี้ add ไลน์มานะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกัน เมื่อท่านพร้อมที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ก็ให้โทรมานัดวันและเวลากับแม่หมอแล้วเราก็จะได้มาดูกัน มาดูแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ ท่านก็จะสามารถเห็นแม่หมอ แม่หมอเห็นท่านและท่านก็สามารถที่จะดูดวงชะตาเลือกไพ่ด้วยได้ด้วยมือของท่านด้วยพลังจิตพิเศษเซนส์ของท่านจนท่านจะเกิด มีตาทิพย์หูทิพย์จิตทิพย์ขึ้นมาทันทีทันใดในการเลือกไพ่ใบที่เป็นจริงที่แม่นยำเฉพาะดวงของท่านแต่เพียงผู้เดียวนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ คือเดือนหน้านะคือเดือนมิถุนายนนะคะ และก่อนจากไปแม่หมอก็จะขอ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนะคะ ขอขอบคุณมากๆ และก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนหน้า บ๊ายบาย